อ๋อ
เขามีเกณฑ์วันนั้นเขานั่งคิดเกณฑ์คะแนนกันไหมเออ
เอาจริงเหรอ
เขาเฟ้นหานักร้องเสียงดีหรือเสียงเพี้ยน
ใช่ไม่รู้เหมือนกันปีนี้เขามีประกวดร้องเพลงด้วยก็เลยว่าเดี๋ยว
ต้องมี mentor นะต้องมี
เออ
ฮะ
ใช่
mentor แน่เลยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันใครจะเป็น
ต้องเออต้องมี mentor นะ
mentor อะ
ต้องแบบ mentor สามคนอี
อืม
เออถูก
แล้วก็แบบเป็นเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิด
ใช
ขึ้นคะแน่น
กดกดปุ่มกันเหรอเออเราเดี๋ยวกด
เออถูกกด
อืม
ปุ่ม
ยกยกป้ายก็ได้ยกป้าย
ถึงจะม่วนอ่ะถึงจะม่วน
เออแล้วเดี๋ยวอัน
เออ
เขามาบุ๊บเหรอมาเกิดบุ๊บ
จริง
โอ้ยฉันหวาน
แสนหวาน
แสน
แสนหวานเดินผ่านนู่นแล้วแสนหวาน
เออ
น้องหวานน้องหวาน
แสนหวานเดินผ่านแล้วดูแสนหวานนู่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 น
อีกหนึ่งนาทีค่ะอีกหนึ่งนาทีนะคะ อีกหนึ่งนาที
ฉันว่าไม่ทันอ่ะ
พอคุณหมอถืออุปกรณ์มาปุ๊บก็ bye bye กันเลย
นางเดินออกมาจากโรงแล้วยังก่อนรับเสร็จแล้วยังก่อน
แอบฟังจริงแอบฟังในไลฟ์อยู่ เมื่อใดจะตัดเนี่ย
จริงฟังอยู่ว่าเออยังประตัดยังประมาณ
มาแล
อ่ามาแล
อ่า
้ว
้วมา
มาแต่น้องมาสี่โมงสิบห้า
เอ
มาได้ก่อนอ๋อ
อ
เออ
มาพร้อมเก็บอกสีเหลือง
เล่นตัวเล่นตัว
เออ
เออมาละ
เอาไปเอาไปก่อน
อืม
เอฟ ซี แล้วก็เหนียวแน่นนะคะยังคงที่ สองพันแปดร้อย
ใช่ครับจะได้ดูไหมเนี่ยคุณจุฑามาศ
จะได้ดูไหม
ได้ดูแล้วครับเนได้ดูแล้วได้
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะกระต่ายเผื่อให้ห้าโมงเย็นเลยนะคะใช่ไหมไม่ใช่นะ
ดูแล้ว
คุณหมอเขารอคุณหมออยู่
เออโอ้มันร้อนหมดสี่โมงแล้วแน่ คืออันนี้ใส่อะไรก็ตีเออตีมือนี่คือใส่เกลือกอยู่
เล่นตัวเล่นตัว เออหาเกือกจริงๆคือมาได้ไงหาเกือก
ใส่เกลือก เขาต้องการเด่น
หาเกือก
มาถึงคือต้องเด่นอ่ะอุ้ยสีเหมือนเสื้อเลยนะ
โอ้สวย
เออ
อ่ะคู่กันหรือ
tie-in
เดี๋ยวก่อน
เปล่า
แมทนะ
อย่างต้องมาแมทกันไอ้อย่างเกลือกกับเสื้อคือมันแบบ
แต่เรา
แมทกันทั้งที่แมทติดเกลือกกับเสื้ออ๋ออะไรกัน
เออ
อ่าตอนนี้ทำการหยอดตานะคะ
อ่า
โดยคุณหมอมามีนะทำการหยอดตาให้
อ่ะดูดูดูพ่อพายจะยิบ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 หัวไหมที่คุณบอกเมื่อตะกี้เออ
อ่าเราเราเข้าใกล้ไม่ได้นะฮะ
เราก็คุณหมอก็จะแบบ เหมือนเหมือนให้ให้เขาเขาให้เขาปิดตาด้วยเนาะ
อ่า
หยอดตา
อ้าวเชิญค่ะ
อ่าเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
ไป
นะคะ
นะคะอันนี้คือเราผากยังเป็นผากเรือนะแบบแยกไอ้
ดูเรื่องตัดเล็บได้
ใช่
อย่าง
รู้หมด
อ่า ต่อไปก็เป็นการตัดเล็บนะคะ
He he got an eye drops already and the next will trimming the toenails by ด็อกเตอร์เพชรศักดิ์สมบัติภูธร
ได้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 ค่ะไปเลย
โอ้สองพันแปดรอกันอยู่นะ
ใช่
ใช่
อืม
เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ได้ไปไหนเลย เอฟ ซี รอดู
ใช่ เอฟ ซีเอฟ
อ่า
ซี ขอบสนามแล้วก็กำลังแบบก้มๆอยู่
อ่า
ใช่
ถูกถูก
กำลังดูนะคะ
อ่าเมื่อกี้หยอดตาเสร็จแล้วต่อไปตัดเล็บค่ะนะฮะ
แผนกตัดเล็บมีแผนกตัดเล็บพี่นุกเป็นแผนกป้อนนะคะ
อ่า
อืม
นี่พี่โอ๊ตเป็นแผนกนี่ อ่ะมาแล้ว
อืม
สุดยอด
อืม
นี่
น
อืม
ี่
real time มากๆ
อืม
เพิ่มความกดดันให้คุณหมอคุณหมอศักดิ์
ซูมซูมแล้วซูมอีกซูม
เออถูก
คือการตัด
ซูมรองเท้ารองเท้าคือเด่นเวอร์
คือการตัดเล็บเนี่ยต้องทำงานกันเป็นทีมเนาะอย่างที่ทุกท่านเคยเห็นในค่ลิปก็คือหนึ่งอ่ะมีป้อนเพื่อ
ใช
ใช
เบี่ยงเบนความสนใจนะฮะ
่
มีป้อนมีคอยปัด
แล้วก็มีผู้ช่วยคุณหมอในการปัดในการทำความสะอาดด้วยนะฮะ
อืม อืมใช่ใช่
อีกคนก็นวดคลึงไปนะคะเป็นสปานะฮะ
จริงๆเหมือนเด็กนะเวลาแบบตัดเล็บให้เด็กอ่ะแบบเออลูกเล็กๆเด็กๆเนี่ยเราก็ต้องแบบเบี่ยงเบนความสนใจให้ดู
อืม
เออ
YouTube ดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดเล็บให้
นี่ก็คือนอนกินอย่างเดียวจ้ะ
เอออันนี้ก็นอนกินนะคะ
อือหือ สู้ชีวิตเอาขึ้นมา สองพันเก้าร้อย แล้วมาสู้ชีวิตไหมล่ะ
ถูก
อ๋อ
เห็นไหมบอกว่าวันนี้
เออ
ต้องเชิญนางมาบ่อยๆนะ
นะ
เสียวแทนว่ะ
รอรอมาทุกขึ้นบ้านกากบาทนะ รอคุณหมอเครื่องหมายถูก
ต้องเชิญนางมาบ่อยๆนะ
แล้วก็ เอฟ ซี ขอบสนามก็
ครับ
เหนียวแน่นนะคะนี่ วันนี้ได้ดูตัดเล็บกันแบบสดอาจจะไม่เห็นชัดนะเห็นชัดไหมคะข้างนอกไม่น่าจะชัดเนาะเพราะอยู่ข้างใน
ก็จะค่อยๆตัดก็ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าเล็บ เท้าหนึ่งจะได้อยู่ประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนาะ ช้าไม่เท่าไหร่หรอกคุณหมอเนี่ยแหละหลังขดหลังแข็ง
ใช่
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราทั้งสามคนและคุณหมอนะคะต้อง ขออนุญาต นะคะลาลาลาทุกท่านไปก่อนแต่เดี๋ยวพี่ต่ายจะ stream ต่อไหมเดี๋ยวขึ้นอยู่กับพี่ต่ายนะคะก็กดหัวใจใส่พี่ต่ายไปเลยค่ะ
รา รอเรือชัด
เอฟ ซี ถ้าอยากจะให้อยู่นะคะกดไปรัวๆเลยค่ะแต่เดี๋ยวทางเราทั้งสี่คนนะคะขออนุญาต อำลาพาจากไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณหมอจะได้ไปทำภารกิจอื่นๆด้วยเนาะ
ครับผม
ใช
วันนี้ต้องขอบ่คุณคุณหมอโบนัสนะคะที่ได้มานั่งพูดคุยกับเรานะคะ
ใช่ค่
ครับ
ยินดีค่ะ
ะ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้รับชมผู้สนับสนุนนะคะทั้งดาวที่ส่งมาให้กดไลค์กดแชร์ให้กับเรานะคะแล้วก็รวมถึงท่านที่ส่งน้ำจิตน้ำใจพัสดุต่างๆมาให้เราด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้มีคุณขวัญนภาเนาะคุณขวัญนภาแล้วก็
ค่ะ
คุณที่ส่ง น้ำพริกกากหมูมาให้เรา <laughs> แต่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะไม่ทราบชื่ออะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะคะแอด
ค่ะ
ครับ
กำนันแอดหญิงถาคุณหมอโมนัสแล้วก็แอดนาเดียต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันอังคารหน้ากับการอัปเดตนะคะพลายศักดิ์สุรินทร์
ใช่ค่ะ
ครับผม
วันเสาร์ยังมี อ่า
วันเสาร์มีไลฟ์อ่ามีไลฟ์
นี่เหมือนเดิมนะโอเค
ใช่มีมีไลฟ์มี
ปกติ
daily life ด้วยมีมี
ใช่
daily life ด้วยเดี๋ยวพาไปดูตรงไหนเดี๋ยวเขาอุบไว้ก่อน
ค่ะโอเคนะคะ
<laughs> ขอคิดพรุ่งนี้ก่อน
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี่ค่
ะ
ับ
ะ
ร้านรอบสองอะไรนะ ตึงแล้ว กินเนี่ยเจ๊หยงตลอด
บ่พอแห้งก็ได้มันเหี่ยว
ตำเหนียวนะครับ มันขำมัน
มันเหี่ยวด้วยนะ ถ้ามันเหี่ยวมันจะเป็นอย่างแห้งบ่ดอกเจ้าของเขาเอาบ่ดอก แต่มันเหี่ยวมันยืดแจ่
ล่าง
กินเข้าไปมันหมดเลย
อืม
ท้ายกัดเข้าไปมัน
อืม อ่ะ
เนี่ย
แมงตอมเนี่ย
เอ๊ะ
แมง
ไม่มีสองแผน
คนมดก็
สายก็มาใส่อยู่น่ะ
แมง
หาไง มา
แมงอะ ยุงก่อยุงก่อ
วันตอบ
วันตอมเนี่ย
อืม ได้ได้แมงนะ
จะมาจัง
นี่เดี๋ยวตาย ขับหลัง
นั่นเต็ม งีบมาไอ้ มันน่ะ
อืมจำจีแมง
เอฟซีเด็กคนเดียวเหรอ
อืม
เพิ่งงอไอ้ทีหัวล้านอยู่นี่ห้อนนะ
อืมแดงละคนดีหน่อยปิด
อ่ะมันแล้วแล้ว
มีวันเดียวนี่นะ
ตัดแล้วหมอมีแต่ขี้ผุ
อืม
อืม
เอ๊ะเนาะ ไม่จะเพิกมันดีอ่ะ ติดมากับอำเภอเนาะ
เกินเดียวอ่ะ
ตัน ตันนี่ง่ายเด้ตกง่ายนะ
หน้าเป็น
ให้เป็นเสาร์อาทิตย์ไหนจะล้อเต็มตัก
อืม
คนสิของหน้ามุทุ
คิดแล้วกัน
ยัง
อยู่ดิ
ใส่หัวเขาเนาะ
หัวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว หมดเขียว
ดอก
ไงตอนนั่งเห็นปาก
บางลาวนี้เป็นไข่
โอ้ย มันเข้าไปเทนะ
ปิ้งนั่นน่ะ ได้มุมกะ
รู้แล้วสบายห้าวเลย
พี่เบียวเอาบัว งอนวะ บัวน้ำอยู่แค่นั้น นี่มันกัด หมื่น เจ็บบ่เจ็บ
อ่า
เหี้ยมือดำเดียว
อ่างนะอ่างนะ อันนี้รถข้างนี้ได้ก้าวไว้เยอะ ตรงนี้ เดี๋ยวยกขึ้นคนเนาะ
ไม่
ชาเยอะไปหน่อย เอามาอันหนึ่งก่อนนะ
มื่นก็เสียนั่นหมื่นแหวนนั่นนั่นกัดกัน
เอาหนึ่งนะ
ไป
เดือนหนึ่งครับ
อันนั้นคือมันกำคุ้มเหี้ย ใช่ มาเนี่ย มาเนี่ย
วางลงวางลง ลง วาง
มา มานี่ มานะมา
เก่งอย่างแต่ว่า
วางนี้ เออเออวางนี้
เออ เอาไปนี่
นั่นหันหันมือเดียวที่หมอปวดคออยู่ข้างในกล่อง
ทางเดียวนะรับทางเดียวนะ
หมดกัดนี่เนาะ
หาง นี่ มาไข่กัดเลยนะนั่น
จี้แล้ววันนี้จี้
อืมที่ท่า
อืมเนี่ย
มื่นจะด้วยจะด้วยที่ไหน
เออ เออ
มันก็นายกัดหมดเลย ครับผม
เหมือนนักอะมีสองเดือนอยู่
มันจะมีข้างข้างซ้ายมันเรียกมัน ตัวนั้นก็ขึ้นมาจะดีแล้วเนาะตัวดีกว่าน้องๆ
เกือบเอื้อ
หางน่ะหางน่ะหางน่ะ
แมงกะ
แมงวันตอบแขน
มันเอาเขียว
กัดถูดังแก หางทุ ดี
ดูสิ